สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ครัวพ่อบ้านแนวๆครับ วันนี้จะมาจวนทำกับข้าวหันแล้ว จะบักแซบสักคำเนาะ นี่ครับ วันนี้ไปซื้อจีนมาเห็นแล้วครับ จีนหมู ที่เปิ้น ค่าที่หงค่าครับ นี่ซื้อมาเห็นแล้ว1 กิโล นะครับ วันนี้เราจะทำ ลาบหมูนะครับ ลาบหมูดิบนะครับ วันนี้ เราได้วัตถุดิบเราได้ บะแก้ว มานะครับ ไส้อ่อน ตับ มันหมูนะครับ แล้วก็เนื้อหมู นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาจัดการกับ เครื่องในเขาก่อนครับ เครื่องในเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับ หนัง ไส้อ่อน แล้วก็ ตับ นี่ครับ ต้ม กับใบชะไคร้ครับ เก็บใบชะไคร้มา 4-5 ใบ แล้วก็เดี๋ยวต้มใส่เกลือใส่กะปิครับ บะแก้วผ่าเกิ่ง นี่ คนนายนี่เดี๋ยวเราไปใส่น้ำต้มนะครับ จิ้นนะครับจิ้นเราต้องมาเลาะเอ็นออกก่อนนะครับ เราจะทำลาบดิบครับ ฉะนั้นเราต้องพิถีพิถันในการ ทำหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ลาบมันเหนียวๆนะครับ เราจะทำประมาณนี้เนาะ เลาะ เอาในส่วนที่เป็น มันเป็นเอ็นมันครับ วันนี้เอาจิ้นเขาค่อนข้างงาม จิ้นมันเป็นริ้วเป็นริ้วครับมันดูลายง่ายนะครับ ดูลายเอ็นง่าย เลาะออกประมาณนี้เนาะ ไอเอ็นเนี้ย เราก็ไปต้มกัน มัน ลายเอ็นมันครับ ชิ้นเอาไปลาบ นี้เอาไปต้มนะครับ ยิ่งเลาะมันกับเอ็นออกได้ดีนักก็ได้นะครับก็จะดีแต่อันนะครับเวลาลาบปุ๊บมันก็จะ มันมีเอ็นติดเป็นก้อนนะครับ นี่เลาะนะครับ เน้นเอ็นมาออกแล้วก็เลาะ ออก จะได้ชิ้นสำหรับเอาไป ลาบ ใส่กับเลือด เกลือครับ คนในที่เรา ได้แล้วเราตักไปแล้วนะครับ เราก็จะมา ใส่น้ำมอก ท่วมนะครับมอกท่วมเนาะ ท่วมคนในแล้วก็ ใส่กะปิ นะครับ ตะกี้ผมใส่เกลือไปจ้อนชาแล้วนะครับเกลือมีตั้งหน้า ใส่กะปิต้มคนใน1ช้อน แล้วก็เอากระตั้งไฟไว้ครับเพื่อน้ำมันปุ่ง พอน้ำมันปุ่งเสร็จปุ๊บ ก็ก้อยเบาแก๊สนะครับ แล้วก็ควบฝา น้ำเริ่มร้อน กลนนะครับเนาะ พอต้มข้างในเอามอกสุกนะครับเนาะเราก็มาพอว่า สุกหรือยังอันนี้ใกล้สุกแล้ว พอตะกี้มันใกล้สุกแล้วเนาะผมจะเร่งแก๊ส เร่งให้เดือด มา เลาะทิ้งมาเรียบร้อยก็ เราจะมาลาบ ซอยเป็นก้อนก่อนครับ นี่เราจะลาบดิบหมู นะครับ ฉะนั้น ขาดไม่ได้ต้องมีนี่ เลือดก้อนครับ เลือดก้อนที่เปิ้ลขึ้นมาเขากะแบ่งเกิงเนาะ ว่าจีนเขาหน้าเขาลาบสองเขียง นะครับ เอาแบ่งเกิงใส่เกิง เลือดบางทางบน ใส่เกลือไปประมาณ ช้อนชา เราก็จะซับรวมกันครับ เราจะลาบแต้วมัน เลือกเข้ากันเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ โอเค เลือกไปที่พอใจแล้วก็ ออกครับ พักไว้ รอยำ ยกสองเริ่ม เรียบร้อย เดี๋ยวไปเคาะขี้เขียงฮะ เคาะขี้เขียงแล้วเดี๋ยวเอาคนในมาซอยกัน มาครับ หลังจากใช้เวลาสะบัด ข้อ นำชิ้น1 กิโลนะครับ มันก็พร้อมได้เวลาที่เราจะต้องมายำกันละ มาเลย จัดแซ่บๆสักกำเนาะ ลาบหมูดิบครับวันนี้ น้ำต้มของเฮา ใส่น้ำต้มไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเตียวพริกเนาะ วันนี้ใช้พริกลาบเมืองนะครับ ซองละ5 บาท ผมบอกยี่ห้อเธอนะ เดี๋ยวโฆษณาจะเข้า กลัวขนาด พริกลาบถุง5 บาทครับ วันนี้เราใส่ไปก่อน3 ถุง เทสกินก่อน วันนี้เขาลาบกินเนี่ยเขาใส่ เขียงละ1 ช้อนชา นะครับ แล้วก็ ต้ม คนในเขาใส่ไปแหม1 ช้อนชา เขาจะเติมไปแหม1 ช้อนชาเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยว หน้าคำอธิบายส่วนผสมต่างๆเขาจะเป็นเกลือ ทั้งหมดตอนนี้ณเวลานี้2 ช้อนโต๊ะ มันต้องการความแซ่บครับเมนูนี้ ดูพริกก็ถ้าอยากสู้ มาสู้ชิ้นแน่นอน พริกถุง5 บาทนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปผมเกิน ใส่ไปแล้วก็ ยำลาบกินกับข้าวนึ่งแซ่บๆกับผัก อ่อนกินไปหน่อย ลาบนี่มักไม่หวานนะครับ ใส่น้อยเนอะ ใส่แป้งหวานเติมไปแล้วก็ ขออนุญาตเติมน้ำแห่งปากหนึ่ง ละลายแป้งหวานกัน จางเกลือหน่อยครับ เกลือ2 ช้อนโต๊ะครึ่งสำหรับลาบ1 กิโลของเราวันนี้ ละลายครับ พริกลาบ ถุง5 บาท 4 ถุง ลาดไปครับ ลาดแล้วก็ยำเลย หอมป้อมต้นหอมครับ ซื้อมา1 กำผักไผ่เก็บหลังบ้าน หอมป้อมต้นหอมผักไผ่นะครับ เดี๋ยวใส่ไปเกลือเดียวพอ เดี๋ยวอ่อยหน้าเอา แล้วทีนี้ก็ตามสูตรกันยำลาบครับ วน ตามเข็มนาฬิกา อันนี้เป็น มันแพนะครับ มันแพซอยไว้เนาะ แล้วก็ เครื่องในต่างๆที่เขาต้มไว้นะครับ ซอยเป็นชิ้นพอคำ แล้วเลยครับ นี่แหละครับ เมนูแซ่บนัว ของครัวพ่อบ้านแนวๆครับ วันนี้ตามออเดอร์ อีป้อเพิ่นขยากกิน นะครับ แต่ตะกี้ดูข่าวโควิดดูไปดูไปครับ มาถามจะกินดิบโรดจะคั่ว เอาเหมาะ สถานการณ์นี่นะ นี่ก็ไปเลือกหมูที่เปิ้นแข็งแรงนะครับโฮงค่าได้เขาไว้ใจได้เขาก็ไปเลือกมาว่าทำเมนูดิบนะครับ แต่เปิ้น บ่สบายใจเดี๋ยวก่อนถ้าจะได้คั่วคือ นี่ครับเมนูของเราวันนี้ เมนู ลาบหมูครับ ลาบหมูดิบครับ เมนูของครัวบ้านแนว ที่อยากกินกับข้าวนึ่งร้อนๆนะครับ โอเค เป็นอันซับเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ กว่าจะแล้วเนาะแขนไปเลย เดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ เรากำเดียว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.